สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสี่หก ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหก บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดเจ็ดห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกสามารถปิดตลาดในแดนบวกในการซื้อขายของตลาดเงินตลาดทุนในวันจันทร์ ขณะที่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่สั่งห้ามประชาชนจาก เจ็ด ประเทศมุสลิมเดินทางเข้าสหรัฐเป็นการชั่วคราว รวมถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับมาตรการกีดกันการค้าของสหรัฐ สถานการณ์ดังกล่าวยังเป็นหนึ่งปัจจัยที่กดดันให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีการปรับตัวลดลง ปิดตลาดต่ำกว่าระดับ สองหมื่น จุด ซึ่งส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำยังไม่มากนัก เนื่องจากการเปิดเผยตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางสดใส และยังคงหนุนและพยุงดัชนีดอลลาร์สหรัฐเอาไว้ ทั้งนี้สมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งชาติของสหรัฐ เปิดเผยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาด ขณะที่มีการเปิดเผยข้อมูลการใช้จ่ายส่วนบุคคล รายได้ส่วนบุคคลและดัชนี ค่าใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งเช่นกัน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัน กองทุนโลหะเงิน ไอแชร์ ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม จุด อ่อนตัวลง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหกห้า จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดศูนย์หกเก้าสอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยจุดสี่หนึ่ง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากความวิตกนโยบายของทรัมป์ถ่วงดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดในแดนลบ ตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้มีการร่วงลงมากที่สุดในหนึ่งปี ขณะที่นักลงทุนวิตกว่านโยบายการสกัดกั้นผู้อพยพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ส่งผลให้เป็นปัจจัยบวกต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ และอาจจะสร้างปัญหาและความขัดแย้งตามมากับโลกมุสลิม ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหกห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลง สิบสามจุดเจ็ดเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลดลง สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทิศทางดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงต่อเนื่องในช่วงเช้าวันนี้ ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำ ดอลลาร์สหรัฐยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องในช่วงเช้าของตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชีย ขณะที่ความแข็งกร้าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังเป็นหนึ่งปัจจัยที่ยังคงกดดันทิศทางดอลลาร์ ทั้งนี้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ไม่ได้ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางดอลลาร์ ซึ่งถูกเทขายออกมาจากท่าทีกีดกันการค้า และการป้องกันหรือการกีดกันผู้อพยพการเข้าเมืองที่เข้มงวดของนายโดนัลด์ทรัมป์ อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าน่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิม ทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุน เมื่อมาร์ค เฟเบอร์ กูรูด้านนโยบายเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์ทางด้านการเงิน เตือนนโยบายของทรัมป์กระทบเศรษฐกิจสหรัฐและค่าเงินดอลลาร์ มาร์ค เฟเบอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินระหว่างประเทศ และมีฉายาเกี่ยวกับการพยากรณ์ทางด้านวิกฤตเศรษฐกิจโลกในก่อนหน้านี้ได้อย่างแม่นยำ กล่าวว่าสินทรัพย์ของสหรัฐค่าเงินดอลลาร์อาจจะประสบความเสียหายในระยะยาว ขณะที่นักลงทุนได้รับผลกระทบทางจิตวิทยาจากการออกคำสั่งห้ามชาวมุสลิมเดินทางเข้าสหรัฐ ทั้งนี้มาร์ค เฟเบอร์มีการเตือนว่าการกระทำดังกล่าวจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของสินทรัพย์ในสหรัฐ ขณะที่จะกลับมาทบทวนการถือครองสถานะของสินทรัพย์สหรัฐในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อาจจะต้องมีการเข้ามาพิจารณาหรือทบทวนอีกครั้ง เนื่องจากประเด็นดังกล่าวอาจจะสร้างความวิตกกังวลครั้งใหม่ รวมถึงนโยบายกีดกันการค้าของสหรัฐอาจจะส่งผลระยะยาวต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ทั้งนี้มีการประเมินว่าการค้าและการขาดดุลเดินบัญชีเดินสะพัดของสหรัฐอาจจะมีทิศทางย่ำแย่ลง และนายเฟเบอร์ระบุว่าปี สองพันสิบเจ็ด จะเป็นปีแห่งความผิดหวัง ซึ่งเขาแนะนำให้นักลงทุนขายดอลลาร์และหุ้นสหรัฐ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสอง หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากหลังจากราคาทองคำมีการปรับตัวลงเข้าใกล้โซนระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มีแรงดีดกลับในระยะสั้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากไม่ได้มีแรงซื้อมากพอ หรือไม่ได้มีปัจจัยใหม่ มาดันให้ราคาผ่านแนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ อาจเกิดแรงขายให้ราคามีการอ่อนตัวลงเพื่อสะสมแรงซื้ออีกครั้ง ทั้งนี้แนะนำเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบ โดยอาจแบ่งทองคำออกขายหากราคาไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวต้านดังกล่าว และรอเข้าซื้อเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนแนวรับระดับพันกับหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ